140แล้วครับ 150แล้วครับ Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็นปี 2006 นะครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ปี 2006 นะครับ เป็นตัว S Top สุดนะครับ เป็นไฟหยักแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็นตัว S นะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กตัว S เลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ Airbag ABS นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับ สภาพ 1 ใน 100 คันเลยครับ สภาพสวยๆเลยครับ ตัว S ท็อปสุดครับ สีสันสวยงามรอบคันครับ สีสันโดยรวมรอบคันผมให้ 90-95% เลยนะครับ สีสวยๆเลยครับ สีเงาๆเลยครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ ขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยครับ แทบจะไม่มีรอยเลยครับ ภาษีจัดการต่อเป็นปี 67 ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟหยักแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ สีสวยเงางามทั้งคันครับ นี่ครับ สีสวยมากครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ตัว S ครับ เบาะหนังครับผม Airbag ABS นะครับ ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ Airbag ABS ครับ นี่ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับ ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยครับ ดูพื้นเบาะครับ สวยมากครับ พร้อมใช้งานครับ มีที่ไว้แก้วน้ำนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังนี้ยังตึงๆอยู่เลยนะครับ ฝ้าหลังคาสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีสกปรกนะครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ ดูพื้นเบาะครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สวยพร้อมใช้งานครับ สครับเพจ Vios ตรงรุ่นครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหน้ากันบ้างนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ พร้อมใช้งานครับ ดูเบาะครับ สวยสะอาดสะอ้านไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เป็นตัวท็อปไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ ช่องวางของนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สครับเพจ Vios ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆครับชึ่งเดียวติดเลยครับเสียงนิ่มๆเลยครับ เลขไมล์ 243,000 โลนะครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ปรับจูนหาคลื่นได้นะครับ ใส่แผ่น CD ได้นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ
โอ้ครับแล้วก็
ใส่แผ่น CD ได้เล่น MP3 ได้นะครับ
ไม่เจ็บไม่ปวด
นาฬิกาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับไฟขอทางนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับปรับใช้ได้ทุกเบอร์ครับ หนาวๆเลยครับสู้แดดสบายครับ ช่องวางแก้วน้ำไม่มีแตกหักนะครับ มีพักแขนนะครับปี06จะมีพักแขนนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกหักครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับเบาะหลังสวยๆเลยครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ปรับข้างนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดนะครับพับข้างนะครับปี06จะพับข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ Vios ปี06จะพับข้างไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ ที่บังแดดนะครับไม่มีแตกหักนะครับ ไฟประตูนะครับออกครบหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ มีประกันชั้น2บวกแถมไปให้ด้วยนะครับประกันไทยวิวัฒน์นะครับหมดเดือนธันวานะครับ หมดวันที่27นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับนี่นะครับอาจจะให้เห็นชื่อไม่ได้นะครับเพราะผิดกฎของทาง YouTube นะครับ นี่ครับอยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยครับ Number Card นะครับรับประกัน 100,000 โลจากโตโยต้านะครับอยู่ครบหมดนะครับ คู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ 1,500 ซีซีนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ห้องเครื่องสวยมากครับสวยเดิมสนิทครับ นี่ครับหัวโช้คเดิมทุกจุดครับนี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับคานเดิมสนิทครับสติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับสติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดครับ สครับเพจนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับสติกเกอร์ engine นะครับอยู่ครบหมดนะครับ ห้องเครื่องสวยเนียนมากๆครับ เดิมสนิทครับ นี่ครับไม่มีไอครับเดินทางไกลสบายแน่นอนครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้พร้อมใช้งานครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ครับสีแต้มเดิมจากโรงงานครับอยู่ครบทุกจุดครับ ช่วงล่างเก็บให้พร้อมใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับนี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนี่กว้างมากๆนะครับ สวยสะอาดสะอ้านครับนี่ครับท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับตาโตโยต้านะครับอยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ นี่ครับท้ายเดิมสนิทครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบทุกจุดครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับอยู่ครบหมดนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยมากครับเดิมสนิทครับ ลูกค้าท่านใดหา Toyota Vios ไว้ใช้งานอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับผมว่า Toyota Vios ปี06 คันนี้นะครับจะขับดีแค่ไหนนะครับ วันนี้พามาทดลองขับ Toyota Vios นะครับ ปี 2006 นะครับรถบ้าน2มือจากป้ายแดงนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ แป๊บๆ100แล้วนะครับ110แล้วครับ120แล้วครับขึ้นเร็วมากครับ130นะครับ140แล้วครับ150แล้วครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 062-191-9449 นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ